กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนึงนะครับ กลับมาพบกับผมในช่องเกิลวิชพัฒน์นะครับ ทุกคนไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มานะครับ มันมาแน่วันนี้ตอนสองทุ่มนะครับ ตู้แชงคูดกับหนวดดำนะครับ ที่จะกลับมาอีกครั้งในวันนี้ ดูจากตู้สุ่มแล้วมันออกยากมากๆแน่ๆ เพราะดูสิครับทุกคน step หนึ่งไม่การันตี step สองไม่การันตี step สามไม่การันตี step สี่ไม่การันตี step ห้าก็ไม่การันตีนะครับ แต่ทุก step จะได้บัตร เอส พี สีแดงเนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามันคือบัตรอะไรนะ เนี่ย แล้วนี่ก็ ยี่สิบ ล้าน million download celebration เอส พี สองร้อย ชั่วโมงอีเวนต์นะครับ อีเวนต์นี้จะมี สองร้อย ชั่วโมงครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่เขาจะแจก สองร้อย เพชรหรือเปล่านะ This is your chance to get a good deal on two hundred Rainbow Diamond นะครับ นี่เป็นโอกาสของคุณที่จะได้รับข้อเสนอที่ดี ของ สองร้อย เพชรนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาให้ทำเป็นภารกิจหรือว่าอะไรนะครับ ที่จะได้ สองร้อย เพชรนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า จริงๆนะ ไอ้ก็ don't know เหมือนกันนะทุกคน ก็แค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับ เราก็รอลุ้นกันเลยครับ วันนี้ตอนสองทุ่มนะว่า อันนี้มันจะเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับแป๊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 บ